วันนี้จะวาดรูปกันอีกแล้วครับ
เดี๋ยวผมออนเกมเมอร์นะฮะวันนี้
เอาเป็นเพื่อนผมครับมันจะ
ผมจะมาเล่นเกมจิตรกรโรคจิตนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับจิตรกรพิเซลครับมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับอิมเกมเมอร์นะฮะโอเค
<laughs> มาครับ
เอาเริ่มไปดีวะ
เราอะไรเนี่ยมาดูดิ
ในกายอีกาดำอู้สองคนเลยมากจะได้ไหมไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยหน้ากากอีกาลำนี้เสีย
เออไม้แป๊บนึงรอก่อน
เฮ้ยไม่ S ป6ครับ
ไม่เอากูจะเล่นหน้ากากอีกาดำ
เอามา
เล่นหน้ากากอีกาดำเฮ้ยหน้ากากอีกาดำ ไหนวะ
มาดิมายัง
เอ้ย FC พี่ ไหนเพิ่งไหนวะเออมาโกรธแล้วนะ
หน้ากากอีกาดำนะ
เออ
จัดไป
เดี๋ยวกูวาดรูปนะเอให้ดู
ธรรมชาติอะธรรมชาติ
เดี๋ยวก็รู้กูวาดอะไรเดี๋ยวก็รู้ครับ
ไหนเองอะที่มันเกี่ยวคำว่าธรรมชาติอะ
เออใช่ไงคุณอยู่ไหนครับ
ข้าอยู่ข้างบนสุดเลยครับ
นะ
คนบินขึ้นมาดิครับ
โอกาก เอา
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติครับวันนี้ครับผมจะวาดรูปนี้นะฮะรูปอะไรดีฮะ
อย่าหื่นครับ
รูปแบบไหนดีฮะ
คนนี้เขาชอบหื่นครับไม่เป็นไรไม่รู้
เดี๋ยวจะ วาดเป็นแบบยังไงดีฮะโอ้แหลกครับแป๊บนึง นี่ครับ
ง่ายๆครับ
ผมจะวาดรูปนี้แล้วกันนะฮะวาดแบบโคตรเฟี้ยวฟ้าวเขาบอกธรรมชาติเลยครับผมจะวาดธรรมชาตินะฮะ
ไหนธรรมชาติของคนนะดิ
ธรรมชาติแบบของผู้ชายที่มาเองนะฮะเกิดมาตั้งแต่ตูดแม่นะฮะ
เฮ้ย
เนี่ยโอ้ไข่ไม่เท่ากันเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะฮะ
เฮ้ยฟอนจริงเหรอ
แล้วก็เราจะเอาแบบนี้นะฮะ
นี่ครับสวยอยู่สวยอยู่ครับ
แบบนี้ ขึ้นไปแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย
น้องไม่ฟัง
โอ้นี่ครับไข่ผม ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไม่เอาดีกว่าเอาแบบนี้ปืด อันนี้เป็นอะไรกันแน่เนี่ย เดี๋ยวโอ้โหสวยงามมากนะ ใครติดตามชมได้นะฮะไม่เป็นไรครับกดไลค์ด้วยครับโอ้
หื่นว่ะ
คลิปนี้นะผมขอแค่20ไลค์พอใจครับ
อย่าลืมกระทืบไลน์นะครับ
กระทืบไลค์
ไม่ถึง 100ครับ100เข้าใจปะ
ผมมีอะไรเล่าให้ฟังครับคือครับ มีเด็กชายคนหนึ่งฮะเขาชื่อว่าก้าวครับ
เป็นไง
เขาเปิดเข้าไปดูคลิปผมมาแบบนี้เขาบอกกระทืบไลค์ครับเด็กคนนั้นครับเขาหมั่นไส้ครับเขากระทืบตรงไลค์ครับถึงกับหน้าจอพังเลยทีเดียวนะฮะ
เฮ้ย
จนแม่ด่านะกระทืบผมเชื่อเลย
<laughs>
แบบนี้ ครับเสร็จแล้ว นี่สวยงามมากมาย เราจะเอาเป็นพื้นสีน้ำตาล ตืดเรียบร้อย
ถึงครับ นี่ครับ
โอ้โหธรรมชาติโคตรโหด
แน่นอนนะผมได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว
ไหนว่าของคนไทยไหนวะไหนโหดพออยู่นั้น ไหนวะไหนวะไหนวะของโหดพอ
อยู่แล้วอยู่
ไหนวะโหดพอเออโยเอ้าโอ้เยดีไงอ่ะ ไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะ
เอาเว้ย
นี่ครับของผมนี่เฟี้ยวสุดๆนะฮะบอกเลย ไม่มีใครเท่าเทียบได้นะฮะ ใกล้หมดแล้วครับ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ 1.56787 ทำไมครับ เอ๊ะน่าจะได้ที่หนึ่ง
วันครับ
ผมไม่มีใครว่าแบบผมเลยนะฮะ ถ้าผมหื่นไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ
ไม่หื่นมาก จะไป
ผมก็ว่าตามจินตนาการครับธรรมชาติของคนนะครับ ถ้าผมชนะนี่ก็จีจีเหมือนกันนะฮะยอดครับ
เจจีครับ
นี่ คุณอีวาชื่อหัวทอนะหัวทอหัวตรงไหนฮะ
ใครมามองครับ
กูไงทำไมอ่ะไปดูของกูหน่อยดิ เดี๋ยวมึงได้ตะลึงตึงตังอ่ะ
ทะลึ่งไง
ทะลึ่งบ้าเลย
ทะลึ่งดึงตังเลยอ่ะ
นี่ไงเอ้ยเราต้องมีพื้นแบบไม่เอาเราไม่ต้องวาดพื้นเลยมันไม่สวย เอ้ยเราต้องน้ำแตกด้วยใช่ไหมครับ
เอ้ยปอนไม่ดีมากไม่ดีไม่ดี
โอเคฮะเราจะจัดตามคุณผู้ชมนะ ยอดคลิปนี้ก็ขอ20ไลค์นะโอเคถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะ
ผม ต้องขอร้อยไลน์นะฮะ
เสียงคนบ้าร้องเพลงฮะ นี่ฮะนี่ฮะแบบนี้เลย
จัดไป ที่หนึ่งอยู่แล้ว
ไม่มีทางอะมันที่หนึ่งคนเดียวเท่านั้น นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ คลิปผมเลยฮะ
อะไรเนี่ย
ปีใครไม่มีที่ผมได้นะฮะผมต้องชนะคนเดียวนะฮะ นะครับผมจังหวะนี้เลย ก็ อาจจะฮานิดนึงนะ สนุกสนานนะผมไม่ได้ซีเรียสมากครับ ตามจินตนาการของผมอะ ผมจำได้ผมก็คิดภาพนี้นะฮะ เอกครับ
นี่ครับสุดยอดเลยครับนี่ครับประมาณนี้ครับ
โอ้ธรรมชาตินี้ไป
โอ้ยกลับไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป ดูผมครับดู
เฮ้ยไอ้นี่มันสวยว่ะไอ้ที่มันชื่ออะไรวะ มันชื่อวินอะโคตรสวยวินอะ
อืดได้ครับ
เย้ก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกกะสู้ผมไม่ได้หรอกครับนี่ครับมาแล้วครับ ให้คุณอิมเลย
ไม่มีกู
กูให้กูด้วยนะ
อย่าให้
กูก็ให้มึงกัน
ให้กระจุกเนื้อธรรมชาติครับ
ธรรมชาติของคนนะ
ต้องไม่มีใครให้ใครสักคนเลยครับ
สาม
สุดยอดเลยครับสุดยอดเอาไว้ให้ผมใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว ให้ผมด้วยนะฮะ ผมให้คุณอิมแล้วกันนะให้แล้วครับ
นี่ครับนี่ครับ
ผมให้คุณแล้วครับอิม
หรือจะมีคนห่วงหัวใจไหมครับ คุณเย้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 บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกเลย
เฮ้ยอย่าเสียงดังดิโหตบหรอก
บอกแล้วบอกแล้วบอกเลยบอกเลย
เราจะให้คุณอิมแล้วกันนะฮะสงสารเด็กน้อยตาดำๆนะฮะ
เป็นไงผมบอกแล้วไม่มีพลาดชนะคนเดียวเว้ยอ่ะให้น้ำพูหน่อย ผมคนเดียวครับคนเดียว
โอ้แหมผม
โหดครับโหดโหด โหดพอ
ต่อไปผมจะวาดไม่วาดแล้ว
ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ
มาเรามาต่อยสักตาดีกว่ามาเอาเข้าซื้อใหม่ดีกว่าวะ
มา จัดไปจัดไป
เรามาเอาเซิร์ฟใหม่กันดีกว่าวะ เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟใหม่ไป อะไรเนี่ย โอ้วิดีโอเยอะน่าเบื่อ
เฮ้ย
โอ้โหนะครับถ้ามีวิดีโอมันก็ขอไปด้วยนะครับผมไม่มีอะไรบ้างครับมันขึ้นมาให้ผมดูแล้ว
โอ้ย
ว่าไงสายย่อเนี่ย ที่จูบใหญ่
ผมให้ดูวิดีโอครับวิดีโอหื่นมากครับ ดูครับ
เร็วเร็วเร็ว
จบแล้วจบแล้ว
ไปทั้งสองคนเลยฮะ เร็วดีโหไม่อยากดูแล้ว
คุณเห็นไหมครับเหมือนเขาดู เอาสักอย่าง
มาแล้ว
มา
มา
มี104หัวใจครับ
ผมมีอยู่แค่50กว่าเองนะคะเฮ้ยเดี๋ยว
มาเลยมาเลย
ผมมีเท่าไหร่วะ59เองฮะโคตรกากฮะ ผมเปลี่ยนตัวดีกว่านะฮะ เปลี่ยนตัวเป็นอะไรดีฮะ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าผมเป็นตุ๊ด ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าครับโอเค
ครับเอาตัว เป็นตัวนี้ครับตัวเดิมครับ
ผมเป็นตัวใหม่อะ ตัวคนหัวโล้นอะ
ยีโรบาดีป่ะครับ
เอาห้อง
ห้องไหนครับ
ม่านฟ้าดีกว่าฮะ
ไหนครับเดี๋ยวผมก็เข้าไปครับ ไหนบ้านฟ้า เอาเลยหนึ่งต่อดับบ้า
เข้าเลยเหรอ
เออ
กูเข้าแล้ว
บ้านในฝันของฉัน
มาในฝั่งผมจะเป็นรูปตูดนะฮะ
บ้านในฝันของผมก็คืออปอนเข้ามายังเนี่ยตัวกาก ตัวแรก
อะไรตัวคนโหดวะ
บินบินบิน
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
อ้าวกล้วยไอ้วัดกล้วย
วันนี้ เดี๋ยวผมว่าคุยฮะ ไม่มีอะไรมากครับก็แบบไฮเทคไฮเทคหน่อยครับ
เราจะมาพิชิตกันนะครับเอาเลย จัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบ
ถ้าวัดกล้วยนี่ก็จิ๊บครับ วัดกล้วยน้ำว้า น้ำว้ากล้วยไข่เดี๋ยวนะว่ากล้วยไข่ครับ นะครับผมจะมาวาดกล้วยไข่ให้คุณผู้ชมดูนะกล้วยไข่กล้วยไข่นะฮะ แต่คิดถึงนะกล้วยไข่นะ นี่ผมจะแบบ เอาสีนี้
โอ้โห
โอ้กล้วยผมมันทุเรศนะ กล้วยไข่ใช่ไหมฮะ นี่ครับกล้วยของผม นี่กล้วยอันนี้คือไข่นะฮะไข่ นี่คือไข่ของผมอะไข่นะครับ เขาบอกกล้วยไข่ผมก็จะวาดกล้วยไข่ผู้ชมดูนี่คือกล้วยนะฮะกล้วยแบบนี้เลยฮะกล้วย ของผมก็จะมีอันนี้ด้วยครับ นี่ครับ มีแบบไงอะแบบเป็นหวีนะฮะ ใช่มันก็จะมีอะไรไม่รู้มากล้วยผม อย่าคนอื่นอย่าคิดลึกนะผมว่ากล้วยไข่นะฮะ กล้วยไข่ของผมก็ ไข่ผมจะเป็นสีเนื้อใช่ไหมฮะ
ครับประมาณนี้
ไข่จะเป็นสีเนื้อฮะโอเคไข่ครับไข่ นี่ก็จะเป็นสีเหลือง
อยากทำเอ้ย
นี่กล้วยไข่
สวยมากเลยไม่สวย
ข้างบนนี้ต้องเป็นสีเหลืองเหมือนกัน
เออไม่สวย
เนี่ย มันต้องอยู่ในป่าธรรมชาตินะครับต้องเป็นสีเขียวอะนะ
เหลือง
เนี่ย
เหลืองนะครับ
ผมก็เสร็จแล้วนะกล้วยไข่ฮะไม่มีอะไรมากครับจังหวะนี้ ผมไปดูโหดพอก่อนนะเนี่ยโหดพอนี่เขาโหดพอโคตรกาฮะ เพราะว่าถำอะ ทุกคนอย่าคิดถึงผมนะครับ นี่ครับกล้วยไข่นะฮะ
เหี้ย มีคำอยากก็ขออภัยด้วย
กล้วยไข่นะครับไม่ใช่ไข่นะฮะ ไม่ใช่กล้วยนะกล้วยไข่นะผม ครับ ใครจะเล่นเซิร์ฟกับผมได้ครับชื่อว่าเซิร์ฟม่านฟ้านะฮะถ้าใครเล่นอยู่ฮะ นี่ก็จะกดออกไปดูผมแป๊บนึงแล้วก็มาดูได้ฮะแล้วก็ ม่านฟ้าว่าไม่ทันแล้วว่ะ
อยากไปตรงนี้พอเลย ครับ เฮ้ยอะไรครับ ต้องมา
คุณเร็วๆเดี๋ยวฮะ คุณยังช้ามากผมเสร็จแล้วนะฮะ โอ้โหดูกล้วยแม่งนี่อย่างกับอะไรทุเรียนมั้งเนี่ย
ใครวะ
คนข้างๆอ่ะ อย่างกับทุเรียนอ่ะ ก็คือ ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะชื่อว่าจิตรกรรมพิเซลนะไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เป็นเกมแข่งวาดรูปกันนะฮะ
เออครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับก็แค่
วาดรูปแล้วแต่ทำใจสไตล์ครับ หรือว่าคุณจะวาดตามที่มันกำหนดมาให้ก็ได้ฮะไม่เป็นไรครับ
แต่ปอนหื่นนะคือ
แต่ผมไม่ได้หื่นนะครับเขาบอกกล้วยผมบอกกล้วยไข่นะกล้วยอยู่ตรงกลางไข่อยู่สองฟองครับ อย่าหื่นนะอย่าหื่น
แต่มึงทำให้ผู้ชมหื่นนะ
หื่นบ้าเลย
แหมหื่นบ้าหื่นบ้าครับ
ยอดไลค์ก็เหมือนเดิม20ครับ20ผมขอ20พอดี
มาครับจัดไป
ผมขอ20นะ
จัดไป
เย้สวยว่ะ
ว่าทุกรอบ
กล้วยไข่ มึงให้กูด้วยนะกูให้มึง กล้วยไข่นะกล้วยไข่กล้วยไข่และ30วิครับผม ผมไม่ใช่คนถึงขนาดนั้นนะผมก็วาดตามสไตล์ของผมอะ โอเค
จัดไปครับของผมสวยที่สุดอยู่แล้ว นักวาดรูปมืออาชีพฮะ
หมดแล้ว
เบ้เบ้เด้อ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 
อิมให้กูด้วยอิม
มึงให้กูดิ ให้กูหน่อย
ให้แล้ว
อะไรวะห่วงหัวใจกันเหรอไอ้สัส ไอ้ฉันมันไม่ยอมให้นะเลยนะ ห่วง
กูไม่ให้ใครเลยเว้ยให้กูว่าให้กูด้วยเดี๋ยวกูให้มึง
ให้กูดิ ให้ดิ
ให้แล้ว
ให้เหี้ยอะไร ไอ้ปอนให้เลยเออ
ใครจะชนะครับตอนนี้โอ้เสมอ
ให้ค่ะ
เออ
ให้เลย
ให้แล้ว
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเอาสองครับผมจะชนะไม่เนี่ยโอ้โหโคตรเจ๋งอะโอ้โหแจ่มเวอร์แจ่มเวอร์นะฮะจังหวะนี้ถ้าผมชนะนี่ก็เกรียนมากนะครับ เย้โอ้โหชนะโอ้โหโคตรแจ่มมาก
โคตรว่ะ
อ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้กันเนาะ อะไรโอ้โฆษณา ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้กันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เอาคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์กดแชร์นะผมขอแค่20เฮ้ยแม่งมีบอกว่าแม่งชนะได้ไงเว้ย ก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแล้วกันนะอย่าลืมนะ ไลค์20ฮะเดี๋ยวครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับให้ถึง